ถ้าหลับตาฟังเนี่ยไม่นึกนะว่าเป็นคนฝรั่งนึกว่าเป็นชาวไทย เพราะว่าสำเนียงของเขาเนี่ยเป๊ะมากเลยเป๊ะเวอร์มากเลยครับ เรื่องราวของฝรั่งท่านนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกัน ไป
บ้านผมอยู่ซานฟรานซิสโกที่ประเทศอเมริกา ผมเป็นฝรั่งคนหนึ่งที่พยายามปรับตัวเข้ากับประเทศไทย แล้วมันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปตลอดกาล
สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสุโขสุคนมาพบกับส้มจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด ส่วน อี พี ที่ยี่สิบหก สมจิตได้เฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับชาวอเมริกาที่สมเทียบระหว่างเวียดนามและไทย ซึ่งก็มีชาวไทยและหลายคนก็บ่พอใจในการสมเทียบ และหลายๆคนก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเคยมาเมืองไทยหรือยังถึงกล้าที่จะสมเทียบหรือว่าเปรียบเทียบแบบนี้ บางคนก็ว่าว่าฝรั่งคนนี้มีเมียอยู่เวียดนามก็เลยย่อเพิ่นข่มผู้อื่นอีหยังประมาณนั้น พี่น้องสมจิตเข้าไปเบิ่งแล้วมันก็บ่ควรที่จะสมเทียบ และ อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งชาวต่างชาติ คนอเมริกาเลยนำมาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย มาอยู่ไทยประมาณ หก ปีทั้งสำเนียงการเว้าทั้ง inner ทั้งคำเว้าคำศัพท์ที่เราเอามาใช้มันแบบมันเป๊ะคือกันกับคนไทยเลย ถ้าบ่เบิ่งภาพหรือบ่เห็นรูปบ่เห็นคนเว้าจังซี่ก็สิคิดว่าเอออันนี้แม่นคนไทยเป็นผู้เว้าทั้งๆที่แม่นชาวอเมริกันเป็นผู้เว้าภาษาไทย แต่เสียงหรือว่าสำเนียงของเราเนี่ยแบบเป๊ะคือกันกับคนไทยเลยนะพี่น้อง อยากว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ มีแต่ว่าสมจิตจะบ่เว้าหยังหลาย สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งคลิปสัมภาษณ์ ซึ่งสมจิตเอามาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อว่า Paddy Thai Talk อย่างประมาณนั้น เดี๋ยวจะให้เครดิตเพิ่นอยู่กองวิดีโอนี้ สมจิตจะพาไปเบิ่งคลิปวิดีโอเพิ่นหลังจากนั้น สมจิตจะมาอ่านคอมเมนต์ของสาวไทยที่มีต่อสาวต่างชาติคนนี้ว่าเขาเจ้ารู้สึกแนวใดเมื่อมีคนมาเรียนภาษาบ้านเฮาและเขาเจ้าก็มีความตั้งใจจนสามารถที่จะเว้าภาษาไทยเกือบอยู่ในระดับดีหรือว่าเกือบอยู่ในระดับเดียวกันกับเจ้าของภาษา หลังจากนั้นตอนสุดท้ายของวิดีโอนี้สมจิตก็จึงจะมาสรุปและให้มุมมองบางอย่างเกี่ยวกับวิดีโอนี้ขอให้พี่น้องเบิ่งจนจบจึงสิฮู้จักว่าสมจิตมีมุมมองแนวใดต่อกับวิดีโอนี้มาเอาไปเบิ่งกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อแตงโมครับ อยู่ประเทศไทยมา หก ปีแล้ว บ้านผมอยู่ซานฟรานซิสโกที่ประเทศอเมริกา ผมเป็นฝรั่งคนหนึ่งที่พยายามปรับตัวเข้ากับประเทศไทย แล้วมันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือ story ของผม
ตอนแรกที่อาศัยมาอยู่ที่ไทย สับสนต่อวัฒนธรรมไทยหรือเปล่าครับ
บอกเลยว่า culture shock
Culture shock เลย
เออ
It's not like I'm going to Mexico or like another European country ก็คือย้ายมาอยู่นี่เลย
อ่า
ทุกอย่างแม่งต่างเลย <laughs> คือหน้าตาภาษาของกิน สภาพอากาศ
อืม
แล้วก็คือทุกอย่างแม่งต่าง
และผมอยากถามเกี่ยวกับภาษาไทยเพราะว่าผมผมเห็นฝรั่งที่อาศัยมาอยู่ที่ไทยเนาะก็เขาจะอยู่แบบห้าหกเจ็ดปี
อืม เป็นยี่สิบปีก็มี
ยี่สิบยี่สิบปีก็มีและ อยากอยากอยากบอกด้วยไม่อยากจะดูถูกเขาหรือว่าอะไร
ไม่ได้ดูถูก
ใช่ใช่ใช่แต่แค่อยากถามว่า คุณคิดว่า ทำไมฝรั่งคนส่วนใหญ่ที่มาอาศัยมาอยู่ที่ประเทศไทยเขาไม่ค่อยเรียนภาษาไทย
โอ้ ผมว่าอย่างแรกอ่ะ มันก็อยู่ที่ว่า บางกอกหรือว่ากรุงเทพมหานคร
อ่า
เอาเป็นว่าประเทศไทยอ่ะ
อ่า
มันเป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างจะ international มาก
อ่า
ซึ่ง มันก็กลายเป็น คนจะมีมุมมองแบบว่า it's a tourist country
อ่า
ก็คือมาแป๊บเดียวมาทำงาน หรือว่า อยู่ๆก็มาแล้วก็มาอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเขาก็จะปรับตัวไม่ทัน แล้วก็ด้วย เอ่อสังคมที่เราอยู่ หรือว่าสถานที่ส่วนมากคนต่างชาติก็จะอยู่ ที่มีแต่คนต่างคนต่างชาติอะหรือว่าอย่างถ้าเป็นคำแสลงก็จะเป็นไซฝอที่มันจะมีแต่แบบคนไทยที่เขาอินกับพวกฝรั่งหรือว่า
อ่า อ่า อ่าใช่
วัฒนธรรมฝรั่ง มันน้อยคนที่จะอยู่แบบแบบผมอะแบบอยู่ข้างนอกอะอยู่ลาดพร้าวหรือว่าอยู่คลองสี่คลองห้าลำลูกกาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเพราะว่าแถวนั้นมันก็จะมีแต่แบบ
อืม
ไทยแบบ normal Thai life
อืม
แต่ถ้าอยู่ในสุขุมวิทมันก็จะเหมือนอีก ก็เหมือนแบบเมืองนอกอะอะไรเงี้ยคล้ายๆ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งตรงนั้นอะก็มีแต่คนที่ เอ่อใช้ภาษาอังกฤษอะ
อืม
ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มันก็กลายเป็นแบบมันสุขสบายอยู่แล้วอะมันไม่จำเป็นที่ต้องพูดไทยอยู่แล้ว
อันนี้เป็นอย่างอย่างแรกมี
อย่างแรกแล้วก็อีกอีกอย่างก็ อาจจะด้วย ถ้าเราดูจาก the statistics ส่วนมาก คนต่างชาติที่จะย้ายมาอยู่นี่เป็นเป็น expat ก็จะเป็น ส่วนมากก็โตแล้วอะไรเงี้ยอาจจะ
อ่า
สามสิบขึ้นไปอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่หรือไม่ก็จะมี เด็กอย่างผมอะที่เคยมาแต่เขาจะมามาเรียนต่อ
อ่า อืม
ซึ่งในในโรงเรียนนานาชาติอย่างพวก international ก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษไง แต่มันก็จะมีแต่สังคมเหมือนแบบเมืองนอกอะ
อืม อืม
แต่แค่อยู่ในในประเทศนี้เฉยๆ
อืมอืมอืม
เออเหมือนเขาจะมีสังคมของเขาอะแต่มัน feel แบบอเมริกาอะไรเงี้ย ผมเข้าใจนะ อย่างคือผมอาจจะได้เปรียบตรงที่ว่าผมย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่ผม สิบหก
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมยังกำลังศึกษากับชีวิตอยู่ยัง
อ่า
ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ foreigners here
ผมเป็นคนที่คิดว่าถ้าไม่รู้จักภาษาจะไม่ค่อยรู้จักวัฒนธรรมจริงๆ
เอ่อ
คุณเห็นด้วยไหมแตงโม
เห็นด้วยครับมีส่วนก็ แต่คนจะเข้าใจผิดตรงที่ว่าอย่างภาษาเนี่ยคือส่วนมากคนจะเข้าใจว่าอย่างภาษาไทยเนี่ยก็คือการที่เราจะเรียนรู้ภาษาหรือว่าฝึกภาษามันคือการแปลแปลภาษาอย่างอ่ะอย่างเช่นกินข้าวหรือยัง Have you eaten yet? แต่ความความเป็นจริงแล้วมันก็จะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่างเช่น กินข้าวหรือยัง กินอะไรหรือยัง จริง ๆ มันเป็นการทักทายอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่มีการทักทายอย่างเช่น กินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่ บางบางทีคนเขาเขาลืมว่านอกจากภาษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมันมันไม่ใช่แค่การแปล มันก็มีหลายอย่างด้วย มันก็คือสไตล์วัฒนธรรม ระบบภาษามันมันต่างด้วย อย่างเวลาผมพูดไทย ผมก็จะนึกแล้วคิดเป็นภาษาไทย เวลาผมพูดไทยก็จะเหมือนผมมีcharacter ในตัวที่เป็นคนไทย But when I speak English, I'm a ฝรั่ง speaking English.
โอเค จบไปแล้วกับวิดีโอบางตอนของสาวต่างชาติหรือว่าคนอเมริกาที่ชื่อว่าแตงโมนะชื่อแท้เพิ่นเป็นจูเลียตนะเป็นแนวใดเนาะแต่ละคนรู้สึกว่าแนวใดคนที่เป็นคนต่างชาติ แต่ว่าพยายามที่จะพูดภาษาไทยเรียนภาษาไทยจนระดับความคล่องแคล่วนี่คือเกือบอยู่ในระดับเดียวกันกับคนไทยเลยมาสมคิดจะพาไปเบิ่งมุมมองของสาวไทย ว่าเขาเจ้ามีความรู้สึกแนวใดต่อกับฝรั่งคนนี้ มาเฮามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลยไป สาวไทยคนนี้ว่าว่าขอบคุณที่ชอบประเทศไทยอยู่เพียง หก ปี พูดได้ชัดมากเคารพความเป็นไทยเคารพกฎหมายในไทย ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อืม คนดีอยู่ไสไผก็ฮักเนาะ มาเบิ่งที่คอมเมนต์ที่ สอง เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าสมจิตได้แปลออกมาเป็นภาษาไทย เขาพูดว่าสำเนียงของเขาคือสุดยอดมาก เขาเรียนภาษาไทยเพียง หก ปี แต่พูดได้ขนาดนี้ ขนาดคำที่ไม่ใช่ภาษาไทยอย่างบานอฟฟี่เขายังออกเป็นสำเนียงไทยเลย <laughs> เขามีความสามารถด้านการเรียนภาษาสูงมาก อืม อันนี้จริง อันนี้จริง อยู่ไทยเพียง หก ปี แต่ว่าความสามารถในการเว้าภาษาระดับนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเฮามาต่อที่คอมเมนต์ต่อไป เขาคนนี้พูดว่าถ้าฉันหลับตา ฉันจะไม่รู้เลยว่าคนที่พูดไทยนั้นเป็นคนอเมริกา ขอบคุณที่เคารพภาษาของเรา อืม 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 เป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ๆเนาะเฮามาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป ชาวไทยคนนี้พูดว่าดูจากการพูดภาษาไทยของแตงโม ไม่เพียงแต่สำเนียงของเขาที่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่inner ของเขาก็เหมือนคนไทย นี่เป็นเหตุผลที่เขาพูดภาษาไทยเหมือนคนไทย เป็นที่ประทับใจมาก อืม จริงจริงจริงสมจิตกันยังว่า ถ้าว่าหลับตาฟังนี่บ่คิดว่าเป็นคนฝรั่งหรือว่าคนอเมริกาเลยนี่เอามาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป ชาวไทยคนนี้ว่าว่าภาษาไทยของคุณจูเลียตอยู่ในระดับที่เจ้าของภาษาเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าเป็นชาวต่างชาติพูดแล้วครับ สุดยอดมากครับ อืม อันนี้จริง อันนี้จริงคอมเมนต์ต่อไปจากชาวไทยคนนี้เขาพูดว่า พูดไทยชัดมากค่ะ แสดงว่ามีความตั้งใจเรียน เอาจริง เอาจริง เอาจังกับภาษาไทย คุณเป็นคนดี เรายินดีต้อนรับ ขอให้มีความสุขเวลาอยู่เมืองไทยนะคะ อืม ขอให้มีความสุขหลายเด้อ แตงโมเฮามาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป คนไทยคนนี้พูดว่าสำเนียงเขาคือเป๊ะเวอร์ ถ้าผมไม่เห็นหน้าเขา ผมไม่รู้ว่าเขาคือฝรั่ง เขายังสามารถใช้ภาษาไทยและศัพท์ไทยเหมือนคนไทยเลย ดีมาก อืม อันนี้จริงเห็นดีด้วยครับ เรามาดูคอมเมนต์ต่อไปจากชาวไทยคนนี้เขาพูดว่าแตงโมพูดไทยโคตรชัดพูดเหมือนคนไทยเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเดินทางมานะครับ อยู่ไทยใช้ชีวิตสบายๆ ปลอดภัยมาก ใช้ชีวิตชิลๆสไตล์คนไทย อืม จริงจริงมาเรามาต่อที่คอมเมนต์ต่อไป ชาวไทยคนนี้พูดว่าผมเป็นคนไทย นี่เป็นการสัมภาษณ์ที่ดีมาก ในความคิดของผม ระดับภาษาไทยของแตงโมใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากครับ อืม อันนี้จริงเห็นดีด้วยนะครับ มา มาดูคอมเมนต์ต่อไป นี้เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่อยู่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นรัฐเดียวกันกับจูเลียตหรือว่าคุณแตงโมอยู่นะครับ เขาพูดว่าผมอยากให้เขาแชร์ทิปเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทย ว่าเรียนอย่างไร ถึงสำเนียงใกล้เคียงเจ้าของภาษาอย่างนี้ อีกอย่างผมแปลกใจมากที่รู้ว่าพวกเรามาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย และอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกัน ผมถกเถียงกับตัวเองมาสักพักใหญ่แล้ว เกี่ยวกับการเดินทางไปประเทศอื่นหรือต่างประเทศ อืม อันนี้ก็ดีถ้าว่าคุณแตงโมเขาสามารถที่จะแชร์ทิปส์ในการเรียนภาษาของเขาว่าเรียนอย่างไร เริ่มอย่างไรประมาณนั้น มันก็จะดีต่อคนที่อยากเรียนภาษาเป็นภาษาที่สอง มาเรามาดูคอมเมนต์สุดท้ายกัน เขาพูดว่าอย่างไรกัน นี่ก็จะเป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับ พี่น้องเขาพูดว่าว้าว ฟังพวกคุณพูดไทยคล่องแบบนี้ ทำให้ผมรู้ได้ถึงระดับภาษาไทยของตัวเอง แต่มันก็ทำให้ผมอยากพยายามให้มากขึ้น สำเนียงของแตงโมคือสุดยอดมาก ผมอิจฉาเขามาก เป็นวิดีโอที่ดีเลย ขอบคุณนะครับ อืม อันนี้จริงนะครับผม โอเค นั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณแตงโมที่มาอาศัยอยู่ประเทศไทยเป็นเวลาหกปีเลยทีเดียว แต่ว่าเขาจะมาในช่วงอายุที่ยังเด็กอยู่ประมาณ สิบหก ปี อ่า หก ปี ตอนนี้ก็จะจะประมาณ อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี คือเขามีความเอาใจใส่มาก เขาตั้งใจเรียนภาษาไทยมาก สมจิตก็เป็นผู้หนึ่งที่แบบประทับใจเมื่อเห็นคนต่างชาติอยากจะเรียนภาษาอื่นเช่นว่าภาษาไทยหรือภาษาลาว รวมถึงบางคนที่พยายามจะเรียนภาษาอีสานนำ แล้วเขาเจ้าก็มีความตั้งใจสูงที่จะเว้าหรือว่าเรียนภาษาภาษานั้นที่เขาเจ้าไปอาศัยอยู่ บางคนถึงขั้นว่าจ้างไปเรียนภาษาอยู่โรงเรียนเรียนภาษาเลยสินะ มันก็เป็นสิ่งที่เราประทับใจที่เห็นคนต่างชาติก็อยากเรียนภาษาเฮาคือกันกับเฮาอยากเรียนภาษาเขาเจ้า ผ่านการเบิ่งวิดีโอสัมภาษณ์ของคุณแตงโมหรือว่าคุณจูเลียนก็เฮ็ดให้สมจิตสรุปได้สองข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งก็คือ สภาพแวดล้อมคือคุณแตงโมว่าว่าสภาพแวดล้อมนี่สำคัญ คือบางคนนี่ฝรั่งบางคนนี่เป็นหยังคือมาอยู่ไทยหลายปีแต่บ่ได้ มันอาจจะสาเหตุมาจากสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เช่นว่าสภาพแวดล้อมที่อ้อมหอบเขาเป็นคนต่างชาติ เขาก็จะบ่มีโอกาสที่จะฝึกภาษาเขาเจ้าคันซั่นสภาพแวดล้อมนี่สำคัญ ถ้าว่าเฮาเอาตัวเองออกไปอยู่กับคนไทยเลย ไปอยู่นำวัยรุ่นไทยมีหมู่เป็นคนไทยมีเพื่อนเป็นคนไทยจังซี่มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเรียนภาษาได้ไวขึ้น แต่ว่าถ้าว่าเฮายังอยู่กับคนฝรั่งเอง ไปเที่ยวไปเล่นอีหยังต่างๆ มีหมู่คู่เป็นคนฝรั่งอยู่จังซี่ระดับภาษาเฮาก็จะพัฒนาได้ช้านะคันซั้นสิ่งแวดล้อมคือสิ่งสำคัญ ตามที่ฟังคุณแตงโมเว้าอันที่สองก็คือ การเรียนภาษาของประเทศใดหนึ่ง หรือประเทศที่เฮาไปอยู่ นอกจากว่าเฮาจะได้ภาษาเขาเจ้าแล้ว มันเป็นการเคารพคนในประเทศนั้นๆเพราะเฮาผู้เดียวไปอยู่นำคนหลายๆคน แน่นอนเฮาต้องเรียนภาษาของเขาเจ้า นอกจากจะเป็นการเคารพคนในประเทศนั้นแล้ว มันก็เฮ็ดให้เฮานี่ฮู้ได้ถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆได้หลายขึ้น คือบางคำคือคุณแตงโมเว้าว่าบางคำคำว่ากินข้าวหรือยังที่ภาษาอังกฤษเว้าว่า have you eaten yet มันบ่ได้มีความหมายเพียงแต่ว่าเจ้ากินข้าวหรือยัง แต่มันเป็นการทักทาย มันเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบกัน ซึ่งอยู่ไทยและอยู่ลาวก็บ่แตกต่างกันหลาย เมื่อเห็นพี่ๆน้องๆ หรือว่าเห็นคนที่แปลกหน้าก็ตาม จะถามเลยจะถามก่อนว่ากินข้าวกินน้ำหรือยัง ซึ่งมันเป็นมารยาทตัวหนึ่งที่เฮาจำเป็นต้องถามแขกบอกว่าเขาเจ้าจะกินแล้ว หรือยังบ่ทันกิน แต่มันเป็นมารยาทที่จะต้องถามเขาเจ้า มันเป็นการทักทายที่แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งอยู่ในภาษาอังกฤษคำว่า have you eaten yet อาจจะเป็นจะแปลได้ตามตัวเลยว่ากินข้าวหรือยัง ซึ่งบ่มีความหมายอื่นนอกเหนือจากคำคำแปลตัวนั้นคันสั้นนี้การเรียนภาษาจึงเฮ็ดให้เฮาฮู้ได้ถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆได้หลายขึ้น และได้หลายกว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสาร อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี และการได้ภาษาของคนในประเทศนั้น มันก็เป็นการ open the door to the world ก็คือการเปิดมุมมองการเปิดประตูสู่โลกกว้าง เพราะว่าอยู่ประเทศไทยทุกคนสามารถเว้าภาษาไทยได้ ถ้าเฮาได้ภาษาไทย หมายความว่าเฮาสามารถสื่อสารกับทุกๆ คนได้เลย ถ้าเฮายังได้ภาษาแต่ภาษาอังกฤษก็หมายความว่าเจ้าอาจจะสื่อสารกับกลุ่มคนส่ำใดส่ำหนึ่งเท่านั้น แต่บ่แม่นหมดทุกคน อันนั้นคือข้อได้เปรียบของการเรียนภาษาคันสั้นในมุมมองการเรียนภาษาของคุณจูเลียตหรือว่าคุณแตงโมเนี่ยโอ้คือ amazing คือสุดยอดหลายก็เฮ็ดให้เฮาที่เป็นคนไทยคนลาวจังซี่กับประทับใจในการพยายามที่จะเรียนภาษาและเว้าภาษาที่ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย คือดังหลายๆคนว่าว่าถ้าหลับตาฟังบ่คิดว่าแม่นคนอเมริกา สมจิตก็คิดเช่นเดียวกัน และก็ต้องแสดงความยินดีกับชาวไทยที่มีสาวฝรั่งหลายๆ คนพยายามจะเรียนภาษาไทยรวมทั้งภาษาอีสานนำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีในการเผยแผ่วัฒนธรรมเอ้าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดี และเป็นเรื่องราวที่ประทับใจ very impressive อืมที่อยากมายกประเด็นให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังในมื้อนี้ ส่วน อี พี ที่ ยี่สิบแปด จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่ๆน้องๆหมดสุขุสุขคน แต่ละคนมีอิสรภาพที่จะคอมเมนต์ลงกล่องวิดีโอนี้ ถ้าแต่ละคนมีมุมมอง เดี๋ยวสมจิตจะเข้าไปอ่าน สุดท้ายนี้ขออวยพรในพี่ๆน้องๆจงอยู่ดีมีแห่งปราศจากโรคใดไข้เจ็บทั้งปวง ความเจ็บขออย่าได้ ความไข้ขออย่ามี สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี แล้วเจอกัน